เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ความหลอนของคุณเปิ้ล คุณเปิ้ลเธอเล่าว่า เธอเป็นคนชอบถ่ายภาพ ไปไหนมาไหน เธอจะนำกล้องติดตัวไปด้วยตลอด มีอยู่ครั้งหนึ่ง เธอไปเที่ยวทะเลที่ต่างจังหวัดกับเพื่อน ชื่อว่าคุณแอน ทั้งสองเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ระหว่างเดินทาง คุณเปิ้ลจะจอดรถเพื่อถ่ายภาพวิวตลอดทาง ทำให้มาถึงรีสอร์ทช้ากว่ากำหนด รีสอร์ทที่ทั้งสองจองเอาไว้ ติดกับทะเล เมื่อไปถึงทั้งสองรีบเช็คอินเข้าพัก พนักงานพาทั้งสองเดินไปที่บ้านพักที่จองเอาไว้ ทางเดินที่เดินไปบ้านพัก มีต้นมะพร้าวปลูกเรียงกันเป็นแถว มีไฟประดับสวยงามมาก คุณเปิ้ลก็ไม่รอช้า ที่จะยกกล้องขึ้นมาถ่ายภาพเก็บเอาไว้ เมื่อถึงบ้านพัก พนักงานแนะนำคร่าวๆ ก่อนเดินจากไป บ้านพักที่จองเอาไว้ เป็นเตียงคู่ และเป็นบ้านพักชั้นเดียว ระเบียงด้านหลังติดกับทะเล เรียงกันหลายสิบห้อง ทั้งสองไม่รอช้า รีบเก็บข้าวของ อาบน้ำแล้วออกไปทานข้าวเย็น ที่ทางรีสอร์ทเตรียมเอาไว้ให้ พอทานข้าวเย็นเสร็จ คุณเปิ้ลได้ชวนคุณแอนไปเดินเล่นรับลมที่ชายหาด ซึ่งอยู่หน้าบ้านพักของทั้งสอง คุณเปิ้ลที่ชอบถ่ายรูป ก็ถ่ายรูปไปเรื่อยเปื่อย จนมาถึงรูปสุดท้าย คุณเปิ้ลให้คุณแอนไปยืนที่โขดหิน ก่อนจะกดชัตเตอร์ หางตาของคุณเปิ้ลเหลือบไปเห็นใครบางคน ยืนตรงระเบียงบ้านพักของพวกเธอ และเมื่อคุณเปิ้ลหันไปมองชัดๆ ก็ไม่มีใคร คุณเปิ้ลแอบตกใจนิดหน่อย จึงชวนคุณแอนกลับเข้าบ้านพัก และเมื่อมาถึงบ้านพัก คุณเปิ้ลรีบเปิดประตูระเบียง เพื่อดูให้ละเอียดอีกทีว่า สิ่งที่เธอเห็นคืออะไร แต่เธอก็ไม่พบอะไร ก่อนจะนอนคุณเปิ้ลได้เลื่อนดูรูปภาพที่ถ่าย เมื่อไปถึงภาพภาพหนึ่ง คุณเปิ้ลเรียกคุณแอนให้มาดู ภาพที่เห็นคือผู้หญิงใส่ชุดแดง ยืนตรงระเบียงบ้านพักของพวกเธอ และทุกภาพที่ถ่ายติดระเบียงบ้านพัก ก็จะมีผู้หญิงชุดแดง ยืนที่ระเบียงทุกภาพ คุณเปิ้ลกับคุณแอนหันมองหน้ากันอัตโนมัติ ทั้งสองคิดถึงเรื่องเดียวกัน แล้วคุณแอน ก็พูดขึ้นว่า อาจจะไม่ใช่ระเบียงบ้านพักของเราก็ได้นะ เพราะมันคล้ายๆกันหมดเลย คุณเปิ้ล ที่มั่นใจว่ายังไงก็ใช่บ้านพักหลังนี้ แต่ก็พยายามพูดปลอบใจตัวเอง ว่า ใช่แล้ว ไม่ใช่บ้านพักของพวกเราหรอก ฉันจำได้ เข้านอนกันเถอะฉันง่วงแล้ว ก่อนจะนอนคุณเปิ้ล ยังถ่ายภาพไว้อีกหนึ่งภาพ หันกล้องไปที่เตียงของคุณแอน ที่ติดกับระเบียง ก่อนจะปิดไฟนอน และในกลางดึกคืนนั้นคุณเปิ้ลนอนไม่หลับ จึงออกไปสูดอากาศข้างนอกระเบียง ในขณะที่เธอกำลังยืนครุ่นคิดอะไรเพลินๆอยู่นั้น เธอได้เห็นคู่รักคู่หนึ่ง เดินจูงมือกันที่ชายหาด แต่เธอต้องเอะใจมาก เพราะผู้หญิงคนนั้นสวมชุดแดงเหมือนที่เธอถ่ายภาพไว้ได้ แต่เธอก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้นมา เพราะเธออาจจะจำบ้านพักผิดหลังจริงๆอย่างที่เพื่อนบอก และอีกอย่าง ผู้หญิงชุดแดงก็มีตัวตน เขามาพักกับแฟน และอาจจะพักบ้านพักข้างๆกับพวกเธอนี่เอง จากนั้นคุณเปิ้ลก็ได้กลับไปนอนต่อจนถึงเช้า เช้าวันรุ่งขึ้น คุณเปิ้ลกับคุณแอน ได้ไปทานอาหารเช้าที่ทางรีสอร์ทเตรียมไว้ให้ จากนั้นทั้งสอง ก็ขับรถเที่ยวถ่ายภาพทั้งวันจนมืดค่ำ จึงกลับมาที่รีสอร์ท ทั้งสองอาบน้ำและออกไปทานอาหารเย็น ที่ทางรีสอร์ทเตรียมไว้ให้เหมือนเดิม ก่อนจะไปเดินรับลมที่ชายหาด และกลับเข้าบ้านพักเพื่อพักผ่อน ก่อนนอน คุณเปิ้ลนึกได้ว่า เมื่อวานได้ถ่ายภาพคุณแอนตอนนอนบนเตียงไว้ภาพหนึ่ง กะว่าจะเอามาให้คุณแอนดูขำๆ แต่คุณเปิ้ลต้องตกใจ เพราะภาพที่เห็น คือผู้หญิงชุดแดง หน้าดำปี นอนข้างๆคุณแอน ทำให้คุณเปิ้ลทำกล้องถ่ายรูปหลุดมือ คุณแอนเดินเข้ามาหาแล้วถามว่า เพื่อนเป็นอะไรหรือเปล่า จากนั้นคุณเปิ้ลก็ชี้ไปที่รูปในกล้อง คุณแอนได้ดูรูปในกล้องถึงกับเอามือปิดปาก เพราะสิ่งที่เห็น ทำเอาทั้งสอง ไม่กล้าพักที่รีสอร์ทแห่งนั้นต่อ เช็คเอาท์กลางดึกทันที คุณเปิ้ลและคุณแอนรู้สึกสงสัย และติดใจกับผู้หญิงชุดแดงในภาพมาก แต่ก็ไม่กล้าที่จะถามพนักงานรีสอร์ท ยังคงเป็นความสงสัยของทั้งสองตลอดมา ขอขอบคุณประสบการณ์หลอนๆจากคุณเปิ้ล เรื่องนี้ได้จบลงแล้ว